สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิไลวรรณแสงทอง เลขที่ 33 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/5 จะมาเล่านิทานอีสปเรื่องอึ่งอ่างและวัว นี่พ่อเจ้าอึ่งอ่างตัวน้อยพูด ลูกอึ่งอ่างตัวหนึ่ง พอเห็นวัวเป็นครั้งแรกก็กลับมาคุยกับพ่อของมันว่า ฉันไปเจอสัตว์ประหลาดน่ากลัวเข้าตัวหนึ่ง ร่างมันสูงใหญ่อย่างกับภูเขา มีเขาบนหัวหางยาวและกีบเท้าของมันแยกออกเป็นสองกีบ เฮ้ย เด็กน้อเด็ก อึ่งอ่างตัวพ่อเอ่ยตาม นั่นมันแค่วัวของชาวนาตระกูลวายเท่านั้น แล้วมันก็ไม่ได้ตัวโตขนาดนั้นสักหน่อย สูงกว่าพ่อแค่นิดเดียว แล้วพ่อก็ทำตัวให้ใหญ่กว่านี้ได้สบายๆเลย ดูสิลูก ดังนั้นมันจึงพองตัวของมันให้ใหญ่ขึ้น และใหญ่ขึ้นอีก และใหญ่ขึ้นไปอีก ใหญ่เท่านี้ใช่ไหม อึ่งอ่างตัวพ่อถาม โอ้โหพ่อ ใหญ่กว่านี้อีกเยอะเลย ลูกอึ่งอ่างตอบ พ่ออึ่งอ่างจึงพองตัวเองออกอีกครั้งหนึ่ง และถามลูกอึ่งอ่างว่า เจ้าวัวนั้นใหญ่เท่านี้ใช่ไหม ใหญ่กว่าพ่อ ใหญ่กว่านี้ ลูกอึ่งอ่างตอบ ดังนั้นพ่ออึ่งอ่างจึงพองตัวสูดลมหายใจเข้าลึกๆ และพองตัวมากขึ้นและมากขึ้น ตัวของมันบวมป่องขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ป่องขึ้นเรื่อยๆ แล้วมันก็พูดว่า พ่อแน่ใจว่าเจ้าตัวนั้นมันไม่ได้ใหญ่เท่านี้ แต่แล้วในวินาทีนั้นเอง ตัวพ่ออึ่งอ่างก็ระเบิดออก ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้คือ การหลอกตัวเองย่อมนำไปสู่การทำร้ายตนเอง